อุตรดิตถ์ค่ะนี่บริเวณซุ้มประตูทางเข้าใกล้กุฏิเจ้าอาวาสนะคะเจอชาวบ้านออกมาประท้วงกันแบบนี้ที่หน้าวัดใหม่เจริญธรรมอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์มาประท้วงขับไล่เจ้าอาวาสค่ะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็ชูมือตะโกนกันโกรธแค้นกันใหญ่เลยเพราะว่า
อืม
เขาบอกเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่ออกมาชี้แจงข้อสงสัยในประเด็นต่างๆรวม ยี่สิบสาม ประเด็นด้วยกันที่ชาวบ้านเขาสงสัยอยู่รวมถึงการใช้จ่ายเงินของวัดการที่เจ้าอาวาสขับรถยนต์เจ็ดที่นั่งราคาล้านกว่าบาท ติดแผ่นป้ายทะเบียนแบบประมูลมาด้วยนะคะคือเขาก็สงสัยไงว่าไปเอาเงินมาจากไหนแล้วเอาไปซื้อรถแพงขนาดนั้นทะเบียนก็ป้ายประมูลอีกพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นการปาขวดน้ำในระหว่างการประชุมจนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุตรดิตถ์ต้องเข้ามาดูแลความเรียบร้อยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย
อืม
โดยอดีตกรรมการวัดใหม่เจริญธรรมบอกว่าก่อนหน้านี้มีการทำหนังสือร้องเรียนไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่าขอไปตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญธรรมหน่อยเพราะว่ามันมี ยี่สิบสาม เรื่องที่ชาวบ้านเขาแคลงใจกันอยู่แต่กลับมีการชี้แจงข้อสงสัยเป็นหนังสือกลับมายังผู้ใหญ่บ้านโดยไม่ได้ลงพื้นที่รับทราบปัญหาทั้งสองฝ่ายชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่ามันไม่เป็นธรรมนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวจะทำหนังสือยื่นไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขอคำตอบในเจ็ดวันค่ะ
ประเด็นที่มีการร้องเรียนวันนี้เรื่องอะไรบ้างอะคะ
หลักๆคือเรื่องเงินครับ เรื่องเงินกับเรื่องสีกาครับ พฤติกรรมนะครับ
เรื่องเงินเป็นยังไงอะคะ
คือเรื่องเงินนะครับ ไม่กรรมการวัดเนี่ยเขาตั้งมาเอง นะครับ การบริหารงานเนี่ยเขาพูดเองเออเองหมด เงินทุกอย่างเนี่ยเขาสามารถสั่งได้เลย เอามาใช้จ่ายอะไรก็ได้ การก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เขาคนเดียว อยู่ที่เจ้าอาวาสคนเดียว โดยคณะกรรมการและชาวบ้านเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ เงินทองแต่ละครั้งได้มาน่ะใช้จ่ายเกิน อืม นะครับ หลักๆที่ชาวบ้าน
ราคาเท่าไหร่ครับรถรถรถท่านเจ้าอาวาส
ก็มิวเอ็กเนี่ยราคารถใหม่เนี่ยประมาณล้านห้าครับ
ทีนี้มาฟังทางเจ้าอาวาสกันบ้างนะคะ หลังจากถูกกล่าวหานี่ก็คือรถคันที่ชาวบ้านบอกเนี่ยเป็นป้ายประมูลด้วยเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ
อุ้ย ทะเบียนสวยเลยอ่ะ ค่ะ
คันนี้เลย ทางเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าตอบทุกข้อสงสัยแล้วก็ชี้แจงเรื่องรถยนต์คันนี้ไปแล้วนะคะ รวมถึงป้ายทะเบียนเนี่ยมูลค่าที่ประมูลมาประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาท ยืนยันว่าเป็นการใช้เงินส่วนตัวค่ะ ผ่อนส่งเนี่ยครั้งละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่องวดระยะเวลา เจ็ด ปีนะคะ แล้วตอนนี้ผ่อนครบแล้วด้วยอธิบายว่าตัวเองเป็นทั้งเจ้าอาวาสนะ เป็นเจ้าคณะตำบล พระนั่งเทศ พระอุปัชฌาย์คือทำหลายอย่างมาก เป็นพระวิทยากรสอนหนังสือด้วย และยังรับกิจนิมนต์ต่างๆ ดังนั้นเก็บออมได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้ใช้เงินวัดเลยสำหรับการซื้อรถหรือว่าการไปประมูลป้ายทะเบียนนี้มา ส่วนเงินวัดมีกรรมการนะคะในการดูแลเบิกจ่าย สามในห้า คนที่ต้องเซ็นเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรวจสอบได้และเรื่องสีกาไม่มียุ่งเกี่ยวแน่นอนแต่ที่ไม่ไปพบแล้วก็ไปชี้แจงกับที่ประชุมเนี่ยเพราะว่าชี้แจงกับสำนักงานพระพุทธศาสนาไปแล้วบอกด้วยว่าบวชมาถึง สี่สิบ ปีแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสมา ยี่สิบเอ็ด ปีและเป็นพระสงฆ์องค์แรกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะที่ได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรสาขาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยค่ะโชว์ให้ดูว่ายังมีโล่ประกาศเกียรติบัตรอีกมากมายนะคะแบบนี้เลยล่ะค่ะไปฟังเจ้าอาวาสชี้แจงกันค่ะ
คณะผู้ปกครองของ ของของคณะสงฆ์คือเจ้าคณะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เจ้าคณะอำเภอก็ตั้งกรรมการ สอบสวนสถานภาพนะเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลก็ผลก็จบฉันก็ชี้แจง ได้ทุกเรื่องแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของ สำนักงานพุทธต้องการเอกสารอะไรฉันก็หาไม่ครบถ้วน